ว่ากันด้วยเรื่อง at all สำหรับเพื่อนๆที่ใช้งาน Line กันนะครับ สื่อนี้เป็นสื่อเสียงที่จะมาเล่าสู่กันฟังนะครับ ในส่วนของข้อแนะนำจากนายหมอคอมนะครับว่าเออเราควรใช้ at all ในกรณีไหนอย่างไรควรทำและไม่ควรทำการใช้งาน Line เนี่ยเราเป็นการใช้งานแบบคุยหนึ่งต่อหนึ่งอันนี้ไม่ค่อยมีปัญหาไม่ต้อง at all แน่นอน at all ไปก็ไม่มีประโยชน์นะครับผมอืมเหรอจริงคือ at all เนี่ยเขาทำมาไว้ใช้สำหรับการสนทนาในรูปแบบของกลุ่มในกลุ่มเนี่ยอาจจะมีมากกว่าสองคนจนไปถึงอาจจะเต็มห้าร้อยคนกันเลยทีเดียวนะครับโดยการ at all เนี่ยจะมีข้อกำหนดเขาเรียกว่าเป็นข้อปฏิบัติร่วมกันดีกว่าว่าเออถึงแม้ว่าถึงแม้ว่าปลายทางอีกเราเราสมมุติกลุ่มนั้นมีห้าร้อยคนเต็มเลยนะเราคือหนึ่งคนที่อยากที่จะเป็นคน at all แล้วก็อาจจะเขียนไปนะ at เราเราเข้ากลุ่มชื่อว่ากลุ่ม A แล้วกันกลุ่ม A เข้าไปปุ๊บอ่าในช่องที่เราพิมพ์เราก็ at all คือจะเหมือนกับตึ้งไปหาทุกคนเลยเว้นวรรคนิดนึงแล้วก็พิมพ์ว่าสวัสดีนะจ๊ะได้กินปลาหมอคางดำกันหรือยังเนื้อเหมือนเนื้อเหมือนปลานิลแต่ว่าแข็งกระด้างนิดนึงนะเห็นคุณนิกกี้ณฉัตรได้ได้ทำรีวิวอ่าอ่าพี่หนุ่มกรรชัยก็ได้ชิมกันไปแล้วด้วยนะอ่าช่วงนี้เป็นกระแสมากเลยอ่าคุณหมอแต่แต่หมอคอมเองก็ยังไม่เคยได้กินนะครับหรือเคยแล้วกันไม่แน่ใจนะแต่ผมไม่ค่อยชอบกินปลาเท่าไหร่อ่ะเราก็กดส่งตึ้งในส่วนของการใช้ at all เนี่ยปลายทางอีกสี่ร้อยเก้าสิบเก้าคนเนี่ยจะมีการเปิดการแจ้งเตือนในคือคือ Line เนี่ยอนุญาตให้ตั้งการแจ้งเตือนเฉพาะกลุ่มได้นะว่าอ่าอยากที่จะอ่าให้แจ้งเตือนไหมมีทั้งเสียงมีทั้งแสดงในหน้าจอล็อกอ่าหรือบางคนตั้งกลุ่มนี้ไว้ว่าไม่ต้องมีเสียงนะไม่ต้องแสดงในหน้าจอล็อกนะอ่าถ้าฉันอยากอ่านอะไรในกลุ่มนี้ฉันจะเข้ามาเองแต่ Line อนุญาตให้ at all ถ้าคุณใช้ at all ในกลุ่มนั้นปลายทางอีกสี่ร้อยเก้าสิบเก้าคนจะเปิดหรือปิดการแจ้งเตือนไว้ก็ตามทุกคนจะได้รับการแจ้งเตือนตึ้งขึ้นมาแม้กระทั่งคุณล็อกหน้าจอก็จะตึ้งขึ้นมาโชว์ในหน้าจอล็อกว่าคุณได้ at all และข้อความว่าอะไรทันทีปลายทางจะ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 อยากได้หรือไม่อยากได้ถ้าคุณใช้ at all คือได้กันทั้งกลุ่มเลยอืมดังนั้นครับเขาเลยมีมารยาทในการใช้ at all ว่า ต้องเป็นเรื่องที่ด่วน จำเป็น และต้องเป็นข้อมูลที่ อยากให้ทุกคนได้รับทราบรับรู้ และและคนรับสาร ก็ก็ก็ต้องอยากได้อยากรับรู้ด้วยนะคือต้องเป็นเหมือนเหตุจำเป็นหรือเหตุด่วนเหตุร้ายหรือเรื่องที่มันด่วนมากๆถึงจะใช้ at all นะครับผม ดังนั้น อยากให้เพื่อนๆที่เอ่อยังเป็นผู้ใช้ใหม่อ่ายังเป็นผู้ใช้ใหม่คือต้องบอกว่า เอ่อ หลายๆคนอาจจะใช้ Line กันมาระยะหนึ่งแล้วแต่เห็นเพื่อนๆเอ้ยเขา at all ในกลุ่มแล้วก็เอ่อทักทายกันอ่าตื่นเช้าได้อะไรกินแต่ว่า at all ปุ๊บบางที at all ตอน เวลาด้วยเนี่ยเรื่องของเวลาด้วยบางคน at all ตอนแบบเช้าตรู่และเป็นวันเสาร์หรือวันอาทิตย์อย่างเงี้ยมันก็จะตึ้ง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 ทั้งทั้งที่ คนที่อยู่ในกลุ่มเขาอาจจะปิดการแจ้งเตือนกลุ่มนั้นไว้อยู่แล้วอ่า แต่เมื่อ at all มันก็ตึ้ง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 แล้วก็ อาจจะแบบว่าทำให้ ตื่นกันไปหมดทั้งกลุ่มได้ ดังนั้นนะครับต่อไปนี้ต่อไปนี้นะครับคุณรู้แล้วนะครับว่าการใช้ at all ต้องใช้ใน at all ใน Line นะครับผมผมจะไม่ไปชี้เป้าว่ามันใช้ยังไงเพราะว่าเดี๋ยวเกิดอย่าไปใช้เล่นกันอีกอย่าอย่าใช้เล่นนะครับเพราะว่ามันเป็นเรื่องที่เป็นมารยาทในการใช้งานร่วมกันนะครับในกลุ่ม Line อ่ะ แต่ถ้าคุณมีอยู่สามคนแล้วคุณก็คุยกันเองอยู่แล้วสี่ สาม สี่ ห้าคนเนี่ยคุยกันเองอยู่แล้ว คุณบอกว่ากลุ่มเราอนุญาตอันนั้นก็เรื่องของกลุ่มแต่ถ้าเราไปอยู่ในกลุ่มที่มีทั้งคนรู้จักและคนไม่รู้จักเราต้องรู้จักการใช้มารยาทในการใช้ at all นะครับดังนั้น at all ต้องเป็นการส่งข้อมูลส่งข่าวสารส่งเรื่องราวที่ เร่งด่วน จำเป็น และ ข้อมูลนั้น อยากให้ทราบกันทั้งกลุ่มทุกทุกคนต้องได้ทราบ นะครับผมแต่ถ้าข้อมูลนั้นเป็นข้อมูลคุยเล่นทั่วไปเป็นข้อมูลทักทายหรืออะไรอย่าใช้ at all นะครับอย่าใช้ at all นี่ก็เป็นเหมือนกับเรื่องราวที่นำมาฝากกันเพราะว่าช่วงนี้เห็นมีกระแสเรื่องนี้อยู่เหมือนกันแต่ว่าก็บางท่านอาจจะ เป็นผู้ใช้หน้าใหม่ของ Line บ้างหรือเป็นผู้ใช้หน้าเก่าแต่เห็นเป็นฟีเจอร์ใหม่เห็นมีคนพูดถึงปุ๊บเอ้ยลองเล่นดูมั่งแล้วกดตึ้งส่งไปอ่า คุณอาจจะเป็น บุคคลผู้ซึ่งก่อ ความ รำคาญหรือก่อความ อะไรให้กับกลุ่มได้นะครับผมอย่าอย่าทำเลยเนาะดังนั้น at all ใช้ยังไงบอกแล้วเนาะผมว่าเรื่องเหล่านี้บางทีมันก็เอ่อเป็นอะไรที่อืม เอ่อ วิเคราะห์ยากเหมือนกัน แต่ถ้าเป็นผมนะ อ่า ถ้าเป็นผมนะ ก็อยากส่งข้อความเข้ากลุ่ม ก็กดส่งธรรมดาไป ใครที่สะดวกอ่านเข้ามาอ่าน ใครยังไม่สะดวกอ่านก็จะได้ไม่ไปรบกวนเขา อาจจะเป็นเวลาพักผ่อนของเขาก็เป็นได้ครับ ก็ลองนำไปใช้ดูครับกับเรื่องราวของ @all ใช้ในกรณีไหนอย่างไรให้มีความสุขกันทุกคนครับ วันนี้ขอตัวลาไปก่อนกับบริการหมอคอม หนึ่งสี่หนึ่งสี่ Plus ครับ สวัสดีครับ @all นะครับ อืม ไม่ @all คือใครสนใจฟังเรื่องนี้กดฟังได้ ใครที่อาจจะรู้แล้วทราบแล้ว ก็ skip ได้หรือบอกต่อกับเพื่อนได้ว่า @all มันใช้ยังไง จะได้อยู่ร่วมกันในสังคม Line อย่างมีความสุขนะครับ สวัสดีครับ